วันนี้เรามารีวิว ลูกล้อแบบ Heavy Duty กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ของ Pareo เป็นยี่ห้อ Pareo นะครับเป็น มันดียังไง เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวล้อหมุนก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ย เป็นเนื้อล้อโพลียูรีเทน โพลียูรีเทนดียังไง ตัวนี้ไม่ทำให้พื้นเป็นรอย อย่างพื้นโรงงานเนี่ยถ้าเป็นพื้นอีพ็อกซี่ ก็จะถ้าเป็นล้ออย่างอื่น อย่างเช่นล้อสีขาวๆยกตัวอย่างเนาะ ล้อแบบนี้ ครับ ก็จะทำให้พื้นเป็นรอยนะ พื้นมันแพงกว่าล้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ล้อที่มันถูกกับงานก็จะดีกว่า นอกจากนี้ตรงนี้แกนเป็นเหล็กหล่อแสดงว่ารับน้ำหนักได้มาก ที่สำคัญตัวนี้เลยหน้าโค้ง โดยทั่วไป เขาจะเป็นหน้าตรงอย่างนี้ แล้วมันดียังไงอ่ะ ผมทำให้ดูเนาะ การที่มันจะดีเวลาเราเปลี่ยนทิศทางนี้ แทบจะออกแรงน้อยมากเลย เวลาเลี้ยวโค้งแล้วเนี่ย เวลาคนเข็นเนี่ยจะรู้สึกเลย อ่ะลองมาดูอันนี้สิ อันนี้เนี่ย หน้าตรงเนาะ ผมใช้เหมือนกันเลยเนี่ย โอ้เนี่ยมันไม่ค่อยจะไป มันไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ ขณะที่ ตรงนี้นี่ แทบจะไม่ต้องออกแรงอะไรมากปุ๊บ หมุนเบา เนาะ ตัวนี้เป็นข้อดีของเขา มีลูกปืนตรงกลางนี่สองตลับซ้ายขวา เนาะแล้วก็ <coughs> ที่สำคัญตรงนี้ ข้างในนี้เป็นลูกปืนกันลุนเนาะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า thrust ball bearing หมุนติ้วเลย เราเช็คได้ง่ายๆ อันนี้เพราะฉะนั้นยิ่งน้ำหนักลงนี่ ก็จะยิ่งหมุนง่ายเนาะ ลองเทสดูที่ไม่ใช่เป็นลูกปืนแบบ thrust ball bearing เป็นแบบเรียงเม็ดนะทั่วไป นี่ ไม่คล่องมากนะ <coughs> แล้ว นี่พอ thrust ball bearing ตัวนี้มีซีลอยู่ กันฝุ่นนะ ที่สำคัญตัวนี้นี่หนาหนาเหมือนกันนะ นี่น่าจะประมาณ7 7-8 มิลตัวนี้ หนาขาเชื่อม น้ำหนักได้มาก อ่ะเรามาดูจุดเด่นอีกอันหนึ่งของอันนี้ก็คือ ตัวเบรกครับ เบรกมันเป็นยังไง ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของ การเบรก มันมีเบรกแบบไหน อันนี้เป็นเบรกแบบ Safety แล้วเนาะ Total Lock เป็นยังไงอ่ะกดเข้าไปปึ๊บ นี่ตัวนี้ คอไม่หมุน ทำไมไม่หมุนล่ะเนี่ยมันมีลิ้นมาล็อกตรงนี้ ลองซูมไปดู นี่ ขยับไม่ได้ละงั้นมันจะกลายเป็นเหมือนขาโต๊ะเลย ขยับได้นิดนึง เนาะ อ่ะ กดออก กดไป ปึ๊บ จริงๆตรงนี้ใช้เท้าเนาะมันก็จะ ทำได้ง่าย <coughs> ก็ สรุปข้อดีของตัวนี้เนาะก็จะมี 1 ล้อหน้าโค้ง ออกแรงน้อย อ่ะมีเบรก ตรงนี้ ที่ เบรกคอด้วยนะ แล้วก็เป็นลูกปืน Thrust Ball Bearing ที่เราเคยบอกกันแล้วเนาะ ว่า หมุนคล่องมาก แล้วก็ หนา น้ำหนักได้ดี โอเคเนาะตัวนี้มี อะไรบ้างอ่ะเมนี้เป็นรุ่นเบรกเนาะ safety brake อ่ะตัวนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีรุ่น ขาตายนะไม่เลี้ยว โอเค จบรีวิวจ้า